สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ วันนี้ครับ <coughs> หลังจากที่ผมได้ทำการโพสต์ Facebook ไปบอกว่าผมจะหายไปสักพักหนึ่งผมจะหายไปถึงประมาณแบบปลายปีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมงานประจำยุ่งมากก็คือยุ่งจริงๆนะครับ ไม่มีเวลาทำอะไรเลย แต่ว่าวันนี้มันยังไม่สิ้นปีเลย ถามว่าผมกลับมาทำไมนะครับ สปอนเซอร์เข้าครับ ขอบคุณ Arturia ด้วยนะครับที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็จะใช้ปลั๊กอินของ Arturia ทั้งหมดเลยนะครับในการทำเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูกันชื่อเพลงว่าโต๊ะริมนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยฟังของนนท์ ธนนท์อันนี้เป็นเพลงที่ผมลองทำรีเมคขึ้นมานะครับ ก็ให้ลองฟังดูก่อนคร่าวๆ จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม
แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก เธอนั้นน่ารักและสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปรม จะเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มของเธอ
ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ชื่อเพลงว่าโต๊ะริมของนนท์ ธนนท์นะครับ ไปหาฟังกันได้อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมลองทำขึ้นมาเองเล่นๆนะ ก็จะใช้ ปลั๊กอินของ Arturia ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างเลยละกันนะ อันแรกนี่ก็จะเป็นตัว Analog Lab นะครับผม <laughs> Analog Lab อันนี้จะเป็นตัว Stage 73 เนาะ ตัวนี้นะครับ พอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วผมก็ทำการปรับโมเดลนะครับ เป็นตัว Mark 5A นะครับผมเขามีเสียงให้เลือกเยอะมากๆเลยเนี่ย ลองดูนะ <laughs> คือขอบคุณมากที่ให้มาเยอะมากๆเลยนะฮะ ให้มาหมื่นกว่าเสียง ก็บางทีทางเลือกมันเยอะ เราก็ไม่รู้ว่าเสียงนี้มันใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะให้มาเป็น แบบอย่างนี้ด้วยนะครับ เป็นสไตล์ว่า สไตล์นี้เรากำลังจะทำเป็นแบบ cinematic หรือว่าจะทำเป็นแบบ experimental อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ก็ ลองเลือกกันได้นะฮะเนี่ยพอเล่นออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังแต่ Rose ตัวแรกแล้วกันนะฮะ ก็ simple simple นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ต่อไปจะเป็นตัว Wurlitzer นะครับ Wurlitzer เขาก็จะใช้เป็น เมโลดี้แบบนี้เนาะ อันนี้คือไอเดียของเพลง เพลงเนี่ยมันจะมีการร้องเมโลดี้แบบนี้ ไอ้ Wurlitzer เนี่ยมันจะเป็นการเสริมเมโลดี้ร้องนั้นให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองเล่นเสียงร้องให้ฟัง มันจะเป็นลายเดียวกันเลยเนาะ
แค่ผ่านมา เพียงสบตา
นะมันจะเสริมกันมากขึ้นแล้วมันก็จะดูแบบแข็งแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะหมายถึงเนาะ ใช่ มันก็จะทำให้ message ที่เขาพูดเนี่ยมันดูแข็งแรงมากขึ้น ต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นเสียงควาย เสียงควายทาง Analog Lab ก็มีนะครับ ผมก็ไปหามาจนได้นะฮะ
แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน
ถามว่าควายคืออะไรนะครับ ควายเนี่ย C H O I R เขาอ่านว่าควายนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะอ่านว่า chore หรือ chior อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็คือประสานเสียงนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่มันก็คือตัวใหม่นะฮะ ของ Analog Lab ครับผมแน่ อะไรประมาณนี้เนาะ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็น่าจะใช้เป็นตัวเดียวกันแต่คนละ preset มัน August หรือเปล่า หรือ Augmented หรืออะไร เนี่ยนะฮะ ตัวนี้หน้าตาสวยดูดีใช้ได้ นี่นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเลือกของเราใน Analog Lab พวกนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ต่อไปฮะ จะเป็นพวกเสียงกลองเนาะ
เธอแค่คนด้วย
อันนี้ก็จะเอาเป็น sample มั่วๆมานะครับ แล้วก็กลองทั้งหมดต้องใช้เป็นของ Superior Drummer นะครับ เพราะผมชอบนะฮะ
สายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาปลอดภัย แม้อยู่ไกล สักเท่าไร
พอเราใส่เสียงเบสเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะ ต้านทาน
เบสนี่ก็ผมใช้เป็นตัวJB2 นะครับของ GNL อยู่ในตู้เสื้อผ้าผมก็อัดเองนะ จะสังเกตว่ามันหลาย take มากเลยนะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่สภาพนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ใช่มือเบสเนาะแต่ว่าพยายามจะเล่นให้เหมือนเขาก็ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ทำการเจาะเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ท่อนฮุกเพราะมากเลย เดี๋ยวจะให้ลองฟังท่อนฮุก
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปรม จะเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เนี่ยเพลงนี้จริงๆอ่ะผมทำขึ้นมาเพราะผมอยากเล่นเบสแค่นั้นแหละ อยากรู้ว่าเขามีแนวคิดยังไงนะครับว่า คอร์ดนี้ไปคอร์ดนี้ยังไง ผมก็พยายามแกะให้ตามเขา ก็ได้ลูกใหม่ๆมาเยอะในการเล่นเบสนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเรียนรู้ของผมในช่วงนี้เนาะแกะเพลงแล้วมันก็จะได้อะไรตามเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์เนาะกีตาร์ก็ใช้เป็นตัวAmerican Standard Stratocaster ที่ผมใช้ประจำเนาะใครตามช่องผมก็จะรู้นะครับว่าผมมีกีตาร์แค่ตัวเดียว <laughs> ตัวนั้นแหละนั่นแหละ ก็ลองเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก เธอนั้นน่ารักและสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ประมาณนี้นะครับ ก็คือเพลงโต๊ะริมที่ผมได้ทำลงไปเนาะ เดี๋ยวจะมาดูใน part ของการ mix บ้างดีกว่านะ ผมก็ลองใส่มั่วๆนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า plugin แต่ละตัวมันใช้ทำอะไรบ้างนะครับ หน้าที่ของมันนะ อันดับแรกก็จะบอกก่อนว่า plugin ที่ใช้ในการ mix ทั้งหมดก็จะเป็นของ Analog Lab ทั้งหมดนะครับ ผมต้องการที่จะดูว่า plugin ที่เขาให้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองไล่ไปทีละตัวแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็น EQ ของ Arturia ที่เขาให้มาเนาะ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า SITRAL-295 เท่าที่ผมดูมาเนี่ย อันนี้จะเป็นของ EQ ของทางเยอรมันนะครับ แล้วก็จะให้ความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ silky smooth silky smooth ก็หมายถึงว่ามันจะค่อนข้างไปด้วยกัน มันจะไม่เน้นย่านไหนเป็นพิเศษให้มันโดดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด EQ กับเปิด EQ ให้ดูว่ามันต่างกันยังไง อันนี้ผมใส่ในตัว Rose นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ให้ดูแต่ Rose เนาะ ผมจะลองเปิดนะ อันนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมถึงทำการลดย่านนี้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงโรสที่ผมเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะลองขยายให้ดูนะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นตรงโน้ตกลางๆเยอะมากเลย เนี่ยด้วยความที่เป็นผมเล่นนะเนาะ มันก็จะแบบโน้ตเยอะนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ด้วยความที่ผมเล่นเยอะเนี่ย ย่านตรงนี้มันก็จะหนาเนาะ แต่ปัญหาคือเพลงนี้ย่านกลางมันใช้เยอะมาก ด้วยความที่ มีทั้งโรส มีทั้งเสียงแพดนะครับ มีทั้งเสียงควาย มีทั้งเสียงร้องนะครับ เสียงร้องเราอยากให้เป็นเสียงหลักถูกปะ เขาก็จะอยู่ตรงกลาง เสียงกีตาร์ก็เป็นเครื่องดนตรีที่อยู่ค่อนข้างกลางเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะดูกระจุกอยู่ตรงกลางมากเลย ผมเลยต้องการที่จะทำให้เสียงโรสเนี่ย มันไปอยู่ข้างหลังมากขึ้นนะครับ แต่อยากให้มันแบบ อยู่ตรงกลางอยู่ แต่ให้มันไม่เด่นจนเกินไป ผมก็เลยใช้ EQ เลือกในการใช้ EQ มากกว่านะฮะ
แม้อยู่ไกล สักเท่าไร
มันก็จะไม่ไปชนกับเสียงร้อง แล้วก็ จะมีเสียงกีตาร์ที่ผมได้แพนไปซ้ายกับขวานะครับ ทำให้มันดูแบบแยกออกจากกันมากขึ้น มันจะได้ไม่มาชนกัน ไม่งั้นมันจะอีลุงตุงนังนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดว่าทำไมผมถึงใช้ EQ แบบนี้นะ <laughs> ต่อไปครับจะเป็นตัวนี้เนาะ
แม้อยู่ไกล สักเท่าไร
เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดให้ดูเนาะ อันเนี้ยมันเหมือนเป็นตัว preamp อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาให้ความอิ่มของเสียงมากขึ้นนะครับ ทำให้เสียงมันตอนแรกมันดูแฟลตๆอยู่ พอผมกดเนี่ยมันก็เหมือนจะกระตุ้นขึ้นมานิดนึงนะฮะ ลองฟังดู อันนี้แบบไม่มี ผมรู้สึกว่าพอมีแล้วเนี่ยเสียงมันอิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่วิธีการปรับแล้วก็อยู่ที่ เนี่ยเนาะพวก preset อะไรเงี้ยก็ลองเล่นดูได้นะฮะเผอิญผมชอบอันนี้ก็เลย ปรับจาก preset bright แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้แล้วก็ลดตรงนี้เอา มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปผมใช้เป็น chorus อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ฟัง อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว chorus ของ Juno นะครับ เขาจะเอาตัวโมดูลของ Juno ออกมาเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่อยู่ในคีย์บอร์ด Juno นะ มันจะมีตรงมุมไหนสักมุมหนึ่งอ่ะ จะเป็นตัว chorus แผงอย่างนั้นเลยนะฮะ แบบนี้เลย ก็เขาก็ถอดออกมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมไม่ใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดผมใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันก็จะได้อีกมิติหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลย ผมไม่ต้องการให้ทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางแล้วก็อยู่ในมิติเดียวกันขนาดนั้น ไม่งั้นมันจะตีกันนะครับ ผมก็พยายามเอาเนี่ยตัว Rose ออกไปอยู่ในอีกมิติหนึ่ง แล้วก็กีตาร์เนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีย่าน mid ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรมันได้ขนาดนั้น ผมก็เลยมาเปลี่ยนใน Rose นี่แทนทำให้มันมีคอรัสนะครับผม มันก็จะได้อีกมิติหนึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดนะครับ เมื่อยคอแป๊บนึงนะ พูดมากมากเลยวันนี้ เพื่อลูกค้าที่รักนะครับผม เพื่อลูกค้าที่รักนะครับผม มาครับวันนี้ ต่อไปนะครับผม เป็นเสียงแพดนะครับ เสียงแพดอันนี้ก็จะเป็นของ Arturia เหมือนเดิมเนาะ อันนี้นะครับ ก็ผมไม่ได้ปรับอะไรมาก เหมือนเอามาหนุนมันเฉยๆนะ หนุนไอตัวแรกเนี่ยนะฮะ เสียงเบสเนี่ยผมได้ทำการเพิ่มตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว distortion ของ Arturia เหมือนกัน DIST Tube Culture อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เขาเพิ่งออกเลย เขาก็ได้ส่งมาให้ผมใช้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของมันนะครับ สามารถปรับอันนี้ได้ อันนี้ผมชอบมาก จะเป็นฟังก์ชัน Triode Pentode 1 Pentode 2 Pentode 3 นะครับ ซึ่งผมได้ลองหลายๆโหมดแล้ว ผมรู้สึกว่า Pentode 1 เนี่ยอันนี้มันจะแบนไปนิดนึงนะฮะ ก็ Pentode 1 กำลังลงตัวเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดผมไม่ได้ใส่ มันก็จะออกมาแบนๆอย่างนี้นะ เนี่ยมันก็จะเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วพอผมใส่มันก็จะดูอิ่มมากขึ้น ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวกีตาร์เนาะ กีตาร์ผมก็ได้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Reverb Plate 140 เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ใส่นะครับ ถ้าเกิดผมไม่ใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะดูแห้งหยาบโลนกระด้าง อะไรก็ตามนะครับ ศัพท์ที่พวกคุณมีใส่เข้าไป อันนี้พอคุณใส่เข้าไปปุ๊บ เพราะเขาคือสปอนเซอร์ <laughs> เพราะเขาคือสปอนเซอร์ <laughs> โอเค ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นตัว EQ นะครับ เนี่ยผมก็ EQ ย่านกลางลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เหลือพื้นที่ให้เสียงร้อง อันนี้ก็คือแนวคิดเดียวกันเลย ถามว่าทำไมผมถึงไม่ลด volume ทำไมผมถึงไม่ลด volume แทนที่จะ EQ แบบนี้เนาะ คือถ้าเกิดผมลด volume เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าผมลดทุกอย่างมาหมดเลยอ่ะ ถ้าเกิดผม EQ ลดแค่ตรงเนี้ย ไอ้ย่านตรงนี้นะครับ ย่านตรงเสียง low กับย่านตรงเสียงแหลม มันจะยังอยู่นะ ทำให้ผมยังได้ความอิ่มของมันอยู่ เหมือนกับมันยังอุ้ม track ข้างหลังอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เด่นขนาดที่แบบมันจะ ขึ้นมาข้างบน เข้าใจผมปะ ใช่ อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ใช้การ ลดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ทำเสร็จออกมาเป็นเพลงนะครับผม ข้อสรุปของวันนี้ก็คือ อันนี้ผมได้มาทำการใช้ปลั๊กอินแต่ละปลั๊กอินให้ดูว่า วิธีการคิดของผมคืออะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมได้ปลั๊กอินมาก็จริง แต่ว่าผมก็ต้องมาใช้เวลาในการเรียนรู้ปุ่ม แต่ละปุ่มนะครับ ว่ามันใช้ในการปรับอะไรบ้าง สุดท้ายนี้มันขึ้นอยู่กับว่าไอเดียของผมมากกว่าว่าเนี่ยผมฟังเสียงที่แบบไม่มีปลั๊กอินไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแล้ว ผมรู้สึกว่ามันขาดอะไร หรือผมรู้สึกว่าผมอยากจะเติมอะไรอยากเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ ก็ผมก็จะมาดูแล้วว่าปลั๊กอินที่ผมมีในสต็อกเนี่ยตัวไหนมันให้เสียงเป็นยังไง มันสามารถทำอะไรได้บ้าง มันสามารถที่จะตอบโจทย์ผมในมุมไหนบ้างนะครับ แล้วก็เอามาผสมกันแบบนี้ก็อย่างเช่นนี้เป็นต้นนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมก็ได้บอกวิธีคิดของผมตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เฉพาะตัวมากๆ มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด แล้วก็ผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมจะต้องใช้ Arturia เท่านั้น ผมถึงจะได้ผลลัพธ์นี้ ไม่ใช่ มันก็มีปลั๊กอินแบบอื่น จากค่ายอื่นที่ใช้ในลักษณะเดียวกัน สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับไอเดียของคุณว่าคุณต้องการจะไปในทางไหน แล้วมันมีเครื่องมืออะไรที่คุณสามารถใช้ในการ เข้าไปหาผลลัพธ์นั้นได้นะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะสรุปในวันนี้นะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณ Arturia ด้วยที่สนับสนุนปลั๊กอินที่ใช้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากทำเพลงได้แบบนี้ก็ไปซื้อ Arturia นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ผม Boo Quincy กับ Boo Quincy Tutorial ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอกันก็อย่าลืมติดตามชมกับ Boo Quincy Tutorial นะครับ นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ